กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้ผมนะฮะในวันนี้อยู่ในเกมชื่อว่า The Glitched Attraction นั่นเองครับในวันนี้เราก็จะมาต่อกันที่ห้องของภาค Simulator นะเราจะไปเล่นเลยดีกว่าฮะ อะไรลงมาวะเนี่ย vent light ฮะฉันโยกที่อยู่ท่อระบายอากาศเพื่อเปิด flashlight นี่ใช่ไหมคันโยกมันมีจริงไหมเนี่ยไหนดูดิ โอเคมีใช้ option ที่อยู่มอนิเตอร์เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณตกอยู่ในอันตรายยังไงวะนี่เหรอ อ๋อนี่มอนิเตอร์เหรอมันยังดำอยู่แสดงว่าเรายังไม่กดสตาร์ทโอเคหาทางออกให้ได้ฮะบอกแค่นี้มันบอกว่าให้ผมแก้ไข puzzle แล้วก็ออกไปห้องนี้ให้ได้ก่อนที่มีใครเข้ามาจับคุณหรือว่าเวลาหมดสตาร์ท โอเค อะไรวะเนี่ยเสียง โอ้โหนี่ไงฮะมีมินิเกมนี้ด้วย ชัดเจนเลยฮะ ทีนี้ ปับปับปับสามอันใช่ไหม เออโอเคยังจำได้ฮะเป็นไง ความจำผมนี่แบบอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เฮ้ย what the fuck อ๋อนี่เหรอวิธีใช้ ไปยัง ไปแล้วโอ้โหอ๋อผมนึกว่าต้องเปิดไฟค้างไว้มาต่อ เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ What the fuck man ไป ว่าจ่ายผมไปไหนเนี่ย อ๋อกด F กด F ไอ้นี่อะไรเนี่ย อันนี้มันทำอะไรได้วะ เนี่ย เข้าไปใกล้โดนหลอกแน่เลยวะไปดีกว่า ไปดีกว่า เจ้าเคยโอ้ยเฮ้ยโอ้โห fuck โอ้มาเป็นตัวเลยเว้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 ย โอ้โหเฮ้ยกิจแท็บช่วยด้วยเฮ้ยโอ้นี่มีนี่ด้วยโอ้ยเฮ้ยทำไมกิจแท็บมันเงยหน้าปะ เฮ้ยมันเงยหน้าปะแล้วไอ้ระบบนี้ทำไงได้เนี่ย Call System อ๋อเหมือนในภาค Simulator เฮ้ย Get out เฮ้ยผมงงเลยนะมันเงยหน้าเปล่าวะ ไม่รู้เฮ้ยโอ้มันเงยหน้าจริง โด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 โอ้ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอ๋อ
Bye, have a great time.
อ๋อมันกลัวเสียงนี้ฮะ Reaper อันนี้เสียงอะไรอ่ะขึ้นเสียงทำลายสมองเฮ้ย อ๋อนี่เสียงมันเงยหน้าโอเค 4K ปิดปิดปิดวิ่งเร็วมากฮะ มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว ปิดประตูปิดอยู่ไม่สามารถ <laughs> ไม่สามารถฉันไม่สามารถโอ้ยโอ้ โอ้โหหน้าแหก โอ้โหทิกลับทิกลับ ไง เอาชนะแล้วชนะแล้วไปรับของขวัญของคุณที่ห้อง project room ฮะ projector room ด้วยไม่ใช่ project room ขอไปฮะห้อง projector room อยู่ไหนอะแต่สภาพอย่างนี้ไม่น่ามีห้องข้างในจะมีอะอันนี้อ๋อนี้เหรอโอเคโอเคก็ไม่บอกแต่แรกไม่รู้เลยเนี่ยอ๋อนี่ไงหนึ่งหนึ่งหนึ่งช้างอะสองเฟดดี้หนึ่งช้างสองเฟดดี้ สามตัวอะไรวะเฮ้ย โว้ โว้โว้ ไอ้ขาวไม่เจอเลยกดไม่ทันหนึ่งช้างสองเฟรดดี้สามอยู่ไหนวะเนี่ย มันซ่อนไว้ตรงไหนได้บ้างวะวิลเลียมโอ้ยวิลเลียมฆ่าเลยมารีบหารีบหาตอนนี้มาดีมากเลยหนึ่งนี่ไงหนึ่งหนึ่งใครวะเนี่ย หนึ่งชิกา โอ้ยเมื่อกี้อยู่ในเงามืดโคตรน่ากลัว สามกบหนึ่งชิกาสามกบ เอ้ยโอ้โหโอเค เฮ้ยพ่อมึงนะเว้ยพ่อมึงนะเว้ยโอ้ ไม่เด้งออกมาวะ อ๋อนี่ไงเราได้นี่วะ ต้องอยู่ใกล้ๆเหรอไหนลองเสียบดิ ประตูบานนี้อะ โอเคใช่ห้อง projector room นะ22อะไรคือ22วะ กดตรงปุ่มดาวก่อนนะ โอ้โหไม่ได้ยินเสียง What the fuck โอ้ย What the fuck อะไรวะเนี่ย อ๋ออันนี้เหรอวางได้ อ๋อแล้วก็จัดเรียงโอเครู้เรื่องขอบด่วน เดินมา นี่ ไม่ตรง ต้องตรงเป๊ะๆแล้ววะเนี่ย ใครมาเปล่า เบบี้มาไม่ได้แล้วหมดสิทธิ์แล้วเบบี้แต่เสียงคือแบบ สุดยอดจัด เฮ้ยเตือนเตือนเตือน อันนี้เงยหน้าฮะ อ๋อนี่มาด้วย มันเตือนแค่เฉพาะพวกไอ้พวกนี้หรือเปล่าอะเบบี้ไม่เตือนหรือว่าผมไม่ได้อยู่ข้างหน้าห้องทำงานวะ ท่านผู้ชมโอ้ย ฟัก โอ้โห ทุกคนฮะ ในที่สุดฮะท่านผู้ชม เห็นในมือผมไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปแล้วโอ้ย ไม่อยู่แล้ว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  โอ้ผมเล่นนานมากขอบอก โอ้ โอ้มาลงไป